ชาย ชาตโยดมตื่นเต้นจนขาสั่นรับบทแทนกบทรงสิทธิ์รอบแรก อึ้ง วิกกี้ สุนิสาโผล่เซอร์ไพรส์ที่ตอนแรกอ้างติดงาน ออกปากรอบแรกลุ้นมากสำหรับนักแสดงมากความสามารถชาย ชาตโยดม ที่ตื่นเต้นสุดๆจนขาสั่นหลังรับบทแทนกบทรงสิทธิ์ในละครเวที ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัล ตอนขึ้นเวทีมีหลายความรู้สึกบอกถ้าใครนั่งข้างหน้าคงเห็นตนขาสั่นกันหมด เพราะกังวลว่าคนดูจะเปิดใจไหมที่ตนมารับบทแทน บวกกับมีเวทีเข้ามากับนักแสดงคนอื่นๆน้อย แต่โดยรวมโชว์ราบรื่นไปได้ด้วยดี ส่วนรอบที่ยังต้องแสดงแทนที่เหลือก็ยังลุ้นใหม่ทุกรอบ แต่งานนี้ในวันแสดงด้านภรรยาคนสวยวิกกี้ สุนิสาได้ทำเซอร์ไพรส์โผล่มาแสดงความยินดีโดยไม่บอก เพราะตอนแรกอ้างว่าติดงาน ชายวิกกี้ลุยธุรกิจเบเกอรี่ทำเองทุกชิ้น ทางนี้ชายวิกกี้เผยถึงการลุยธุรกิจเบเกอรี่บราวนี่คุกกี้ที่ทำมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า และล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด ได้ลองมาออกบูธครั้งแรกในชีวิต เสียงตอบรับดีกว่าที่คิด อยากออกมาเจอลูกค้าและรับฟัง feedback แถมทุกชิ้นยังลงมือทำด้วยตัวเองทั้งหมด เพราะนี่เป็นธุรกิจในครอบครัว ก่อนจะบอกว่ายังไม่อยากขายแฟรนไชส์หรือขายจำนวนมากๆ เพราะกลัวควบคุมคุณภาพไม่ได้